เยือนหมู่บ้านไวกิ้งโบราณอายะ ดินแดนแห่งตำนานอายุกว่าพันปี อายะเนี่ยนะคะเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะเอสทูรอยในหมู่เกาะแฟโร หมู่บ้านนี้นะคะเป็นที่รู้จักในฐานะชุมชนเก่าแก่ที่มีการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า คือสมัยที่ไวกิ้งเข้ามาตั้งรกราก โดยมีการบันทึกถึงหมู่บ้านครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบสี่ หมู่บ้านนี้นะคะมีความสำคัญในเรื่องของการประมงค่ะ เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับธนาคารปลาทางตอนเหนือทำให้ศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะมีการเติบโตของประชากรอย่างรวดเร็ว หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอายะนะคะคือโบสถ์อายะเคิร์กจา ซึ่งสร้างขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง โดยมีสถาปนิกชาวเดนมาร์กฮันส์คริสเตียนอัมเบิร์กเป็นผู้ออกแบบ นอกจากนี้ค่ะหมู่บ้านนี้ยังมีสนามฟุตบอลซึ่งถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพราะตั้งอยู่ใกล้ภูมิทัศน์ที่สวยงามใกล้กับภูเขาไอยะโคเลอร์ ซึ่งเคยมีสถานีเรดาร์ของอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ด้วยค่ะ จุดท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนอายะเนี่ยนะคะ ได้แก่การชมวิวหินทะเลยักษ์ Rising of Kelling In และภูเขาที่สูงที่สุดในหมู่เกาะแฟโรนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถเดินป่าและชื่นชมวิวธรรมชาติที่สวยงามรอบหมู่บ้านได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ